ตอนที่ 663 เผาบ้านกันเลยดีกว่า เมื่ออีกบุคคลหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาบรรยากาศโดยรอบก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดทันที สายตาของเหล่าสมาชิกเผ่าเสือ ต่างจับจ้องราวกับพบกับศัตรูคู่อริ เห็นชัดว่าการมาถึงของบุคคลนี้มันน่าเกรงขามเพียงใด เมื่อบุคคลนี้เห็นการต้อนรับ ด้วยสายตาจากเผ่าเสือ เขาก็อดที่จะระเบิดเสียงหัวเราะไม่ได้เลย พร้อมกล่าวว่า <laughs> ทุกคนโปรดใจเย็น ข้ามาที่นี่ไม่มีเจตนาร้าย แต่ข้ามาเพื่อพบท่านเย่ ท่าทีของหูหลง เปลี่ยนไปทันที และหันไปจ้องเขม็งที่เย่หยวนด้วยความตกใจ การมาถึงของบุคคลนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเผิงไห่ ที่ถูกส่งมาสังเกตการโดยเผิงเทียน เย่หยวน เจ้า ไม่อธิบายอะไรให้เราฟังหน่อยหรือ ท่านพยักเหนือหัว เด็กคนนี้จะต้องเป็นคนของเผ่าอินทรียักษ์กันแน่ เขามาที่นี่เพื่อโจมตีเผ่าเสือจากภายใน หูหลง กัดฟันแน่น และกล่าวออกมาราวกับ ตาสว่างแล้ว เย่หยวนค่อนข้างประหลาดใจเมื่อได้ยิน เป็นที่ชัดเจนว่าอิงโมฮูเป็นแค่อสูรระดับ5ขั้นต้น แต่หูหลงกลับดูหวาดกลัวเขาอย่างมาก ทั้งๆที่มีพลังระดับสูงถึงระดับนี้ แต่กลับไม่กล้าที่จะเคลื่อนไหวใดๆหากไม่ได้รับคำสั่งจากอิงโมฮู อิงโมฮู กร่นเสียงอย่างเยือกเย็นว่า ยังจะให้อธิบายอะไรอีก ไม่ว่าพี่ใหญ่ข้าจะกล่าวอะไรทั้งนั้น ทั้งหมดก็ย่อมเป็นความจริง ข้าจะอยู่กินกับเขามาครึ่งชีวิตอยู่แล้ว แล้วพี่ใหญ่ จะเป็นอะไรต่อเผ่าเสือได้อย่างไร หุบปากแล้วเลิกจินตนาการฝันเฟื่อง จงฟังที่เขากล่าว แต่อิงโมฮูในปัจจุบันแม้จะเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่เขาก็ยังคงมีน้ำเสียงเป็นเด็กน้อย ไว้เช่นเคย ซึ่ง นี่ทำให้เย่หยวน ต้องอดกั้นขำอย่างลับอยู่ภายในใจ เย่หยวนสาดสายตาเข้าใส่เผิงไห่อย่างเฉยเมย และกล่าวว่า ตั้งแต่ข้านั้นเจ้ายังกล้าใช้เล่ห์เหลี่ยมเด็กน้อยเช่นนี้กับข้าอีกงั้นหรือ หากให้ข้าเดาชีวิตของเผิงหยุนคงอยู่ในวิกฤตเต็มทนแล้วจริงหรือไม่ เผิงไห่ ที่ยังอยู่คึกคักในคราแรก แต่ได้ยินคำกล่าวของเย่หยวนไปท่าทีการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปทันที อันที่จริงเขาหวังใช้โอกาสนี้ เป็นการดึงตัวของเย่หยวนเพื่อสร้างความผิดใจแก่ทุกคนโดยไม่ให้ ผู้อื่นรู้เรื่องของเผ่าอินทรีมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ใครจะไปคิดว่าเย่หยวนกลับทราบถึงจุดประสงค์ของเขาตั้งแต่แรกพร้อมกับกล่าวจี้ ถามกลับตรงประเด็นเช่นนี้ ดูเหมือนว่าแท้จริงแล้วอาการบาดเจ็บของเผิงหยวนเองก็จะอยู่ในการคำนวณของเย่หยวนโดยสมบูรณ์ <coughs> กะไม่ให้โอกาสข้าได้กล่าวใดๆต่อเลยใช่ไหม <laughs> ความตั้งใจในคราแรกของเผิงไห่หยุดชะงักลงไป ไม่เป็นท่าและต้องกล่าวยอมรับอย่างเก้อเขิน หูหลงและคนอื่นยังคงมีท่าทีระวังตัวอยู่ตลอดประหนึ่งกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูอันยิ่งใหญ่แม้ว่าความแข็งแกร่งของหูหลงจะเหนือชั้นกว่าเผิงไห่แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังของอีกฝ่ายอาจจะมียอดฝีมือ ที่ซ่อนตัวอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขา ไม่ได้รับรายงานใดๆก่อนล่วงหน้าเลยซึ่งนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุด ก็ท่านหูหลงต้องการให้ข้า กล่าวอธิบาย ถึงตาท่านกล่าวบ้างแล้วล่ะเย่หยวนกล่าวอย่างใจเย็นแต่ทุกคนก็ยังคงกังวลและไม่แน่ใจนัก หูหลงและคนอื่นไม่ได้โง่เขาสามารถบอกได้เช่นกันว่า เผิงไห่เป็นยังไงคิดอะไรอยู่เขาเองก็ระวังตัวต่อเย่หยวนอย่างมากเช่นกัน จากความหมายที่เย่หยวนกล่าวไปเมื่อครู่ มันสื่อได้ว่าปัจจุบันความเป็นความตายของเผิงหยุนอยู่ในกำมือของเย่หยวนหากกล่าวเช่นนี้แสดงว่าเย่หยวนและเผิงไห่มิได้อยู่ฝ่ายเดียวกัน หรือเนี่ยจะเป็นเพียงการเล่นละครตบตาเผ่าเสือเท่านั้น สิ่งที่เย่หยวนกล่าวไปก่อนหน้าทั้งหมดมันเป็นความจริงหรือไม่ ความ ครุ่นคิดได้เกิดขึ้นในหัวของทุกคนหูหลงก็รู้สึกว่าเส้นประสาทบนหน้าผากของตนนั้นปูดโปนออกมา เผิงไห่เผยรอยยิ้มช้าๆแล้วกล่าวว่า หูหลงเจ้าไม่จำเป็นจะต้อง ทำเช่นนั้นเลยแท้จริงแล้วข้ามาที่นี่เพื่อสร้างสันติระหว่างเผ่าเสือและเผ่าอินทรียักษ์ สร้างสันติอะไร หูหลงสงสัยว่า ตนคงหูฟาดไปจึงได้ยินผิดเพี้ยนไปขนาดนี้ ในเวลาปัจจุบัน เป็นช่วงเวลาที่เผ่าเสือนั้นอ่อนแอที่สุดแต่เผ่าอินทรียักษ์กลับทรงพลังขึ้นทว่าเผิงไห่มาที่นี่เพื่อสร้างสันติ พวกนั้นคงกินยาพิษทั้งเผ่าแล้วใช่ไหม หูหลงหันไปมองเย่หยวนอีกครั้งโดยไม่ตั้งใจเด็กหนุ่มคนนี้ทำอะไรกับพื้นปฐพีนี้กันแน่จึงสามารถทำให้เผ่าอินทรียักษ์พันบรรพตขอสร้างสันติกับพวกเขาโดยไร้ซึ่งเงื่อนไขใดๆถูกต้องสิ่งที่พวกเราต้องการจริงๆคือความสงบสุขนี่คือสิ่งที่ท่านเย่ต้องการให้ ข้าอธิบายใช่หรือไม่ เย่หยวนเหลือบตามองอีกฝ่ายอยู่เล็กน้อยแล้วกล่าวอย่างเฉยเมยว่า ไม่ว่าพวกเจ้า จะอยู่กันอย่างสงบสุขหรือรบกันไม่ขาดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าสิ่งข้าต้องการให้เจ้าอธิบายไม่ใช่เรื่องนี้ ใจของเผิงไห่สั่นสะท้านเล็กน้อยเป็นไปได้ไหมที่เขาต้องการ ทำถึงขนาดจูบก้นจูบเท้าของอีกฝ่าย ในตอนที่เขาสังเกตการ เผิงไห่เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเย่หยวนกับท่านพยัคฆ์เหนือหัวนั้นสนิทสนมกันเพียงใดพร้อมกับทราบดีว่าหลังจากนี้ฐานะของทั้งคู่จะต้องสูงอย่างมากใน แผ่นดินเผ่าเสือแน่นอนนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเกิดความคิดนี้ขึ้นมาแต่ใครจะไปรู้ว่าเย่หยวนกลับไม่ซื้อมันเลย ดูเหมือนว่าเผ่าเสือในขณะนี้ จะขุ่นเคืองเย่หยวนอย่างมากคำกล่าวของเย่หยวนเมื่อครู่มันได้ทำให้หูหลงลำไห้อยู่ภายในใจ หายกล่าวกันตรงๆเผ่าอินทรียักษ์เสนอการเจรจาเพื่อสร้างสันติขึ้นจริงๆเผ่าเสือในขณะนี้คงมีความสุขอย่างมากแต่เหตุใดเขาจึงต้องปฏิเสธล่ะ แต่สหายมนุษย์นามเย่หยวนคนนี้ กลับสะบั้น การสร้างสันติระหว่างเผ่าพันธุ์จนขาดดิ้นโดยคำพูดเพียงประโยคเดียว อย่าล้างคราบสกปรกบนผ้าไหมต่อหน้าสาธารณะอันที่จริงเผิงไห่ไม่ต้องการให้เผ่าเสือทราบเรื่องเผิงหยุนที่นอนเป็นง่อยอยู่ในขณะนี้ แต่ในเมื่อสถานการณ์บีบบังคับเขาก็ไม่อาจที่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไปและทำได้เพียงนำผ้าไหมออกมาเพื่อทำความสะอาดเท่านั้น จริงๆแล้วข้ามาที่นี่เพื่อเชื้อเชิญนายท่านเย่ไปเป็นแขกผู้มีเกียรติของเผ่าอินทรียักษ์ของเรา และโปรดช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของนายน้อยเผิงหยุนด้วยเถิดก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดระหว่างเราเท่านั้น ในท้ายที่สุดเผิงไห่ต้องบักหน้ามากล่าวความจริงออกมาและอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดโดยย่อให้แก่ทุกคนซึ่งแท้จริงแล้วเรื่องทั้งหมดก็ไม่ต่างอะไรจากที่เซี่ยงจางเล่าก่อนหน้าเลย ลืมไปซะสำหรับเรื่องนี้กรรมใดให้ก่อกรรมนั้นคืนสนองหากเจ้าไม่เล่นแง่กับข้าตั้งแต่ตอนนั้นทุกอย่างคงไม่ลงเอยอย่างในตอนนี้แน่นอนแล้วทำไมข้าต้องรักษาอาการบาดเจ็บของเผิงหยุนด้วยล่ะ เผิงไห่กล่าว ต่ออย่างเก้อเขินว่า ไม่ว่าท่านเย่จะปรารถนาสิ่งใดก็จงบอกข้าได้เลย พวกเราเผ่าอินทรียักษ์ยินดีมอบให้ด้วยความเต็มใจ เย่หยวนเสียยิ้มด้วยความช่วยหลายแล้วกล่าวว่า จริงหรือ เมื่อเห็นรอยยิ้มของเย่หยวนหัวใจของเผิงไห่ก็หล่นวูบโดยไม่ทันตั้งใจพร้อมกับสังหรณ์ใจ แปลกๆขึ้นฉับพลัน แต่เมื่อนึกถึงคำกล่าวของเผิงเทียน ก่อนจะออกเดินทางเผิงไห่ก็ต้องพยักหน้าอย่างก้ำกลืนเย่หยวนกล่าวต่อว่า ข้าต้องการโลหิตบริสุทธิ์คุณเผิงสามหยด แล้ว อย่ามาแก้ตัวว่าไม่มี เผิงไห่แทบจะกระโดดขึ้นทันทีด้วยความตกใจเขาชี้นิ้วไปอย่างเย่หยวนด้วยแล้วกล่าวว่า เจ้าจะเผาบ้านเผาเมืองข้าเลยดีกว่าไหม เย่หยวนยักไหล่ตอบแล้วกล่าวว่า ข้ารู้แต่แรกแล้วว่าเจ้าต้องมีปฏิกิริยาเช่นนี้ไม่ว่าเจ้าจะเห็นด้วยหรือไม่ก็เรื่องของเจ้า แต่ข้าว่าโลหิตของคุณเผิงแค่สามหยดแลกกับชีวิตของนายน้อยเผิงหยุน มันช่างคุ้มค่ายิ่งนักหากให้กล่าวตรงๆพวกเจ้าคงมอบโลหิตคุณเผิงให้แก่ เผิงหยุนมากกว่าสามหยดที่ข้าขอเสียด้วยอีกจริงไหม เย่หยวน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเผ่าสุดไม่น้อย และเขาทราบดีว่าทุกเผ่าย่อมมีพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นของตนเอง นั่นคือสถานที่บูชาและสักการะบรรพบุรุษ ก่อนที่เหล่าอสูรจะตายลง พวกเขาทุกตนก็ต้องเข้าไปยังพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ และนำโลหิตส่วนที่เข้มข้นที่สุดออกมา ภายในนั้นจะสามารถชำระล้างสายเลือดให้บริสุทธิ์ได้ และมัน ก็เก็บไว้เพื่อสืบทอดรุ่นสู่รุ่น แต่กระบวนการการชำระมันช้าอย่างมาก สวนทางกับเผ่าอสูรในแต่ละรุ่นที่ต้องการใช้สายเลือดเหล่านั้นมาก ดังนั้นปริมาณโลหิตที่เก็บสำรองเอาไว้จึงมีไม่มากนัก ส่วนโลหิตขุนเผิงเป็นสายเลือดสัตว์เทวะที่ทรงคุณค่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แม้จะด้อยกว่าสายเลือดมังกร แต่มันก็ถือเป็นสายเลือดชั้นสูงระดับแนวหน้า แน่นอนว่าสายเลือดขุนเผิงที่เผ่าอินทรียักษ์พันพศเก็บไว้ มันไม่สามารถเทียบเคียงกับโลหิตมังกรแท้จริงที่หยวนกลืนลงไปเลย ทั้งหมด อยู่คนละระดับกันอย่างสิ้นเชิง ท่าทีของเผิงไห่เปลี่ยนไป หลายต่อหลายครั้งก่อนแล้วก่อนจะเอ่ยว่า คำขอของเจ้ามันสำคัญเกินกว่าที่ข้าจะตัดสินใจได้ และคงต้องกลับไปปรึกษากับท่านประมุขเสียก่อน หากท่านประมุขยินยอมข้าจะส่งโลหิตขุนเผิงทั้งหมด3หยดให้กับเจ้าภายใน3วัน เย่หยวนพยักหน้าแล้วกล่าวตอบว่า เอาล่ะข้าหวังว่าจะได้ฟังข่าวดีจากเจ้า แล้วเรื่องนี้ถือว่า ตกลงเสร็จสิ้นดีแล้ว ส่วนเรื่องของเจ้าทั้งสองเผ่าจะตีกันหรือฆ่ากันยังไงก็ตามสะดวก แต่อย่าให้เกิดขึ้นต่อหน้าข้าละกัน ท่าทีของหูหลงเปลี่ยนไปเมื่อได้ฟังดังนั้นสายตาของเขาก็รีบจับจ้องไปยังอิงหมูหูทันทีแล้วกล่าวว่าท่านพยัคฆ์ อิงหมูหูเหลือบมองอีกฝ่ายด้วยแววตาอันเย็นเฉียบแต่ขณะที่กล่าวขึ้นว่า แล้วใครสั่งให้เจ้าทำกับพี่ใหญ่เช่นนี้ ไม่รู้จักทำความดีกันเอง ก็สมควรยิ่งแล้วที่จะทำให้พี่ใหญ่ของข้าขุ่นเคืองในตอนนี้เจ้า คงรู้สึกถึงความน่ากลัวของเขาดีแล้วใช่ไหม ตอนที่664ป่าแห่งความมืด คำกล่าวของอิงหมูหูทำให้หูหลงเผย รูปลักษณ์อันน่าอายออกมา ท่านพยัคฆ์เหนือหัวท่านเองก็ทราบดีว่า ในขณะนี้เผ่าเสือกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตที่ไม่ธรรมดา อิงหมูหูโบกมือปัดแล้วกล่าวว่าเอาละเอาละหยุดกล่าวได้แล้วเรื่องในอดีตข้าจะลืมมันไปซะ อย่างไรก็ตามจงจำไว้ในขณะนี้ตอนนี้เจ้าจะมาท้าทายใครก็ได้แต่อย่าไปท้าทายพี่ใหญ่ อิงโมโหหยุดกล่าวไปชั่วครู่แล้วกล่าวต่อว่า เพราะเจ้าไม่มีคุณสมบัติมากพอท้าทายเขา คำกล่าวของอิงโมหูต่างทำให้ทุกคนตกใจแต่ปัจจุบันกลับไม่มีใครกังขาในประโยคนี้อีกต่อไป ภูมิหลังของเย่หยวนกลับ มากด้วยเงื่อนงำเขาเอาชนะเผิงหยุนจนทำให้อีกฝ่ายนั้นบาดเจ็บสาหัสและไม่มีหมอคนใดในเผ่าอินทรียักษ์สามารถรักษาเขาได้ ในเวลานี้เผิงไห่ เข้ามาวิงวอนต่อหน้าเย่หยวนราวกับเป็นหลานชายคนหนึ่ง ส่วนก่อนหน้าราชันมังกรผู้สูงศักดิ์ที่ก้าวออกมาท้าทายเย่หยวนก็ถูกไล่ซัดจนหน้าบวมและหัวเป็นหมู แต่เผ่าเสือกลับเลือกที่จะทำสิ่งที่ยากจะกล่าวกับเย่หยวนได้อย่างผิดมหันต์ยิ่งไปกว่านั้นใครจะไปรู้หรอว่าจริงๆแล้วท่านพยัคฆ์เหนือหัวเป็นสหายคนสนิทของเขาอีก หากกล่าวตามตรง ถ้าให้ พวกเขาเลือกระหว่างอิงหมูหูกับเย่หยวนในขณะนี้เผ่าเสือคงต้องเลือกเย่หยวนยังไม่ลังเลแม้แต่น้อย บุคคล คนนี้ใครบ้างที่กล้าจะท้าทาย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเย่หยวนคงลึกลับอยู่ แต่ทุกคนในปัจจุบันกลับไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้เลย หูหลงเผยท่าทีอันแสนยากลำบากออกมา แล้วกล่าวว่า แต่ด้วยวิธีนี้ พวกเราต้องทำให้ท่านพยัคฆ์ และราชันมังกรขุ่นเคือง ราชันมังกร มันไม่ยิ่งใหญ่อะไรเลย เมื่ออยู่ต่อหน้าพี่ใหญ่นอกจากนี้หากเจ้าไม่ต้องการให้ราชันมังกรขุ่นเคืองงั้นราชันพยัคฆ์ผู้นี้จะขุ่นเคืองเอง จะอะไรอีกเหตุใดเจ้ายังไม่ขอโทษพี่ใหญ่ของข้า หากไม่ใช่เพราะเห็นแก่หน้าข้า เจ้าคิดว่าพี่ใหญ่จะอยู่ตรงนี้ให้มันโง่ต่อไปอีกหรือ ปัจจุบันชะตากรรมของเผ่าเสือขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเย่หยวนเท่านั้น หากเย่หยวนร่วมมือกับเผ่าอินทรียักษ์ชะตากรรมของเผ่าเสือจะต้องเลวร้ายเกินจินตนาการได้เป็นแน่ ดังนั้นคำกล่าวของอิโมฮูจึงไม่ได้เกินจริงแม้แต่น้อยทั้งหมดที่กล่าวไป เพื่อส่งสัญญาณเตือนหูหลงโดยตรง หูหลงเองก็ไม่ใช่คนโง่เช่นกันหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งในท้ายที่สุดเขาเองก็ลดศีรษะลง พร้อมกับ ก้าวออกมาหาเย่หยวนแล้วกล่าวว่า ท่านเย่ หูหลงผู้นี้มีตาหามีแววไม่กลับมองข้ามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของชายผู้สูงส่ง อย่างท่านด้วยความโง่งมท่านเย่ชะตากรรมของเผ่าพวกเราอยู่ในความเมตตาของท่านแล้ว ทั้งหมดเป็นเพียงเพราะอิงโมฮูอยู่ตรงนี้เย่หยวนจึงไม่เคลื่อนไหวใดๆกับเผ่าเสือ ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเห็นได้ชัดว่าทั้งสองฝ่ายควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากกว่าบ่อนทำลายอีกฝ่ายในทั้งสิ้น เย่หยวนพยักหน้าแล้วกล่าวตอบว่า เรื่องในวันนี้ทั้งหมดเป็นเพราะข้าเห็นแก่หน้าอิงโมฮู มิฉะนั้นข้าจะไม่รังเกียจที่จะเป็นแขกของเผ่าอินทรีแล้วเช่นกัน เมื่อเผิงไห่ได้ยินดังนั้นความไม่พอใจได้ผุดขึ้นมาทันทีแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเขาไม่สามารถทำอะไรเย่หยวนได้เลยอย่างไรก็ตามเขาวางแผนหลังจากนี้ไว้แล้วภายในใจเมื่ออาการบาดเจ็บของเพิงยุนฟื้นตัวขึ้นเขาจะต้องสั่งสอนไอ้เด็กคนนี้ให้ถึงแก่ความน่ากลัวของเขาบ้าง แต่เผิงไห่ก็ไม่แสดงสีหน้าใดๆออกมาเขาตรงหาเย่หยวนแล้ว กล่าวว่า ท่านเย่ อาการบาดเจ็บของเผิงยุน เย่หยวนพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ตราบใดที่นำโลหิตของคุณเผิงมาที่นี่ทุกสิ่งย่อมไร้ซึ่งปัญหาข้าจะเริ่มต้มหม้อไฟหลอมทันทีและต้องใช้เวลา ระยะหนึ่งเพื่อจะหลอมโอสถรักษาอาการของเผิงหยุน เผิงไห่อดใจรอแทบจะไม่ไหวเมื่อได้ยินคำกล่าวแล้วกล่าวว่า เข้าใจแล้วข้าจะรีบกลับไปรายงานท่านประมุขเผ่าทันที เดี๋ยวก่อน เมื่อเผิงไห่กำลังจะจากไปเย่หยวนแล้วกล่าวขึ้นว่า ข้ายังกล่าวไม่จบ เผิงไห่ได้ยินดังนั้นใจของเขาก็เต้นกระหน่ำพร้อมกับสังหรณ์ใจไม่ดีออกมา ซึ่งอันที่จริงมันเป็นเพียงคำกล่าวสบายๆเท่านั้นจากเย่หยวน ข้าก่อนหน้าข้า ก็ไม่ทราบเช่นกันว่าการโจมตีของตนหนักหรือเบาแค่ไหน ถึงทำให้เผิงหยุนบาดเจ็บสาหัสได้ขนาดนี้ แม้โอสถของข้าจะสามารถรักษาเขาได้ก็จริง แต่ผลจากโอสถเพียงเม็ดเดียวคงไม่เพียงพอ เมื่อเผิงไห่ฟังคำกล่าวนั้นสีหน้าของเขาก็ต้องบิดเบี้ยวอย่างน่ารังเกียจ อะไรคือโอสถเม็ดเดียวไม่พอ การกระทำทำให้เผิงหยุนบาดเจ็บก็ได้ขนาดนี้มันถือเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเขาจะต้องโจมตีอย่างแม่นยำเพียงใด ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของเย่หยวนแล้วจริงๆด้วยทักษะการควบคุมที่แม่นยำขนาดนี้ เขากลับไม่ทราบว่าการโจมตีหนักเบาเพียงใด ขนาดผียังไม่จะเชื่อเลยอะไรก็ตามไม่ว่า จะคิดอย่างไรก็ดูจะไม่มีประโยชน์ใดๆเลย สิ่งที่เย่หยวนกล่าวเมื่อครู่มันหมายความว่าอย่างไรกัน แล้วจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะฟื้นตัวเผิงไห่กล่าวถามด้วยน้ำเสียงสั่นคลอน อีกประมาณครึ่งปีเห็นจะได้ข้าคาดว่าจะต้องใช้เวลาให้เขาทานโอสถ1เม็ดในทุกๆ2เดือน ดังนั้นสัก3เม็ดก็น่าจะเพียงพอแล้ว ยิ่งตัดสินใจเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อตัวเขา เผิงไห่ จากไปพร้อมกับสีหน้าอันซีดเสียว ภายในห้องโถงตำหนักของเผ่าเสือเย่หยวนและอีกโมหูต่างก็กอดกันแน่นอีกครั้งเห็นชัดว่าทั้งสองดีใจอย่างมากที่พบกัน ฮ่า พี่ใหญ่ข้าไม่ถึงสิว่า ข้าจะมาพบท่านข้าเพิ่งก้าวข้ามขีดจำกัดไม่นานมานี้ และวางแผนที่จะใช้กองกำลังของเผ่าเสือตามหาท่านพอดีโดยความสามารถของท่านข้าก็พอทราบดีแล้วว่าท่านจะต้อง ผ่านหมอกวิปลาสกลืนปราณมาได้แน่ อีกโมหูกล่าวด้วยความตื่นเต้น เย่หยวนกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าข้าเองก็ไม่นึกไม่ฝันเลยก่อนเลยว่า เจ้าจะหลุดออกมาจากหมอกวิปลาสได้ และกลายเป็นราชันพยัคฆ์ได้อย่างไร เย่หยวนเดาว่า ราชันพยัคฆ์หรือท่านพยัคฆ์เหนือหัวของเผ่าเสือ เหล่านี้น่าจะเป็นการดำรงอยู่ของผู้มีศักดิ์เทียบเท่ากับราชันมังกร มิฉะนั้นเหตุใดหูหลงจึงต้องดูหวาดกลัวอิงโมฮูที่เป็นแค่อสูรระดับ5ขนาดนี้ หลังจากที่อิงโมหูอธิบายอยู่ครู่ใหญ่ เย่หยวนก็เข้าใจเรื่องทั้งหมดทันที ปรากฏว่าหลังจากที่อิงโมหูหลุดเข้ามาในหมอกประหลาดกลืนกินเรียบร้อยแล้ว มันกลับไม่มีผลอะไรกับเขาเลย กลับกันเย่หยวนที่ต้องใช้โอสถเพื่อฝืนฟูพลังปราณทั้งหมดไปตลอดทาง ก่อนจะบรรลุจิตภูผาไร้ประมาณและฝ่าหมอกเหล่านั้นออกไปได้ ซึ่งเรื่องนี้เย่หยวนก็ไม่ได้กล่าวอะไร หลังจากที่อิงโมหูวิ่งไปวิ่งมาอย่างไร้ทิศทางในหมอก เขาก็สามารถออกไปได้ในท้ายที่สุดและโผล่ออกมาในจุดที่ไกลกว่าเย่หยวนอย่างมาก ซึ่งบริเวณนั้นเป็นจุดที่ใกล้กับเผ่าเสือพอดี โดยพลังสายเลือดของอิงโมหูเหล่าองครักษ์เสือที่มาพบเข้าโดยบังเอิญต่างก็ต้องคุกเข่าพร้อมกับลดศีรษะทันที สายเลือดของพยัคฆ์ขาวในร่างของอิงโมหูทั้งทรงพลังและบริสุทธิ์มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับราชันมังกรผู้ที่ถูกเย่หยวนซัดหน้าไป ไม่เพียงแค่นั้นสายเลือดราชันพยัคฆ์ของอิงโมหูนั้นยังบริสุทธิ์ยิ่งกว่าสายเลือดของ เผ่าเสืออีกต่างหาก ดังนั้นทันทีที่เผ่าเสือพบอิงโมหูพวกเขาก็จึงยกย่องให้เป็นท่านพยัคฆ์เหนือหัวโดยไร้ซึ่งข้อโต้แย้งใดๆ ราชันมังกรที่เดินทางมายังเผ่าเสือ อย่างมากก็เป็นเพียงแค่แต่ตำแหน่งของอิงโมหูนั้นอยู่ในเผ่าเสือนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เขาเป็นดั่งลูกหลานของสัตว์เทวะพยัคฆ์ขาวโดยตรง ราวกับ สวรรค์ได้ประทานราชันพยัคฆ์ให้แก่เผ่าเสือ ตั้งแต่ที่ข้าเข้ามา ในแดนเทพอสูรต้องห้าม ข้าก็ยังไม่ทราบเลยว่า ป่า แห่งความมืด คือที่ใดและเป็นอย่างไรกัน ซึ่งดูเหมือนว่าเผ่าอสูรจะเก็บงำเรื่องนี้ ไว้เป็นความลับอย่างมิดชิดยิ่ง เย่หยวนกล่าวขึ้นพร้อมความสงสัย สิ่งหนึ่งที่ต้องทราบก่อนเลยก็คือ ทั่วทั้งพื้นที่ในแดนเทพอสูรต้องห้ามเต็มไปด้วยยอดฝีมือระดับ 6 ก็จริง แต่ในตำนานเคยเล่าไว้ว่าที่แห่งนี้ยังมียอดฝีมือระดับ 7 อาศัยอยู่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อยู่ในป่าแห่งความมืดจะต้องเป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังและน่าสะพรึงกลัวอย่างมากเพียงใด อิงมูหูส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ข้าก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ข้าล้วนได้ยินทุกคนกล่าวว่าป่าแห่งความมืดคือสถานที่ต้องห้ามที่ ไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ ใครก็ตามที่พยายามเข้าใกล้มัน คนคนนั้นจะต้องตายอย่างลึกลับ เย่หยวนกล่าวอย่างประหลาดใจว่า แม้ยอดฝีมือระดับ 7 เป็นตำนานก็ยังไม่สามารถเข้าไปได้งั้นหรือ อิงโมส่ายหัวแล้วกล่าวว่า ไม่สามารถเข้าไปได้เช่นกัน แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของข้า ข้าเคยเข้าไปอย่างรอบนอกของป่าแห่งความมืดก่อนแล้ว ซึ่งในตอนนั้นสายเลือดภายในร่างกลับปั่นป่วนราวกับถูกรบกวนอย่างไร้สาเหตุ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่แห่งนั้นจะต้องมีบางสิ่งเชื่อมโยงกับภูมิหลังของข้าแน่นอน เมื่อได้ยินดังนั้นเย่หยวนก็ตกตะลึงอย่างลับๆภายในใจเช่นกัน เป็นไปได้ไหมที่อิงโมฮูจะเข้ามาอาณาเขตต้องห้ามของดินแดนไร้สิ้นสุด เพื่อเข้าไปยัง ป่าอาณาเขตต้องห้ามของอาณาจักรดินแดนไร้สิ้นสุดอีกที แต่เมื่ออิงหมูหูเข้าไปใกล้ป่าแห่งความมืดสายเลือดของเขากลับสัมผัสถึงอันตรายได้ทันที จึงส่งสัญญาณเตือนออกมาโดยตรงเพื่อไม่ให้เขาเข้าไปลึกไปกว่านั้น เย่หยวนตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมากและไม่อาจจะเข้าใจได้ ดูเหมือนว่าดินแดนไร้สิ้นสุดแห่งนี้จะเก็บซ่อนความลับอย่างไร้สิ้นสุดจริงๆ